ถึงแล้วนะครับผม
สวยมากเลย
ภูธารา โอเคเดี๋ยวเราไปเช็คอินกันก่อนนะฮะ เดี๋ยวกำลังเช็คอินกันอยู่นะครับ คัดกรอง
เก่า
นี่ครับเช็คอินเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะลงไปเดินไปดูพื้นที่ข้างล่างกันหน่อย ว่าเป็นยังไงพื้นที่เรากางเต็นท์กันนะครับวันนี้โอเค ไปลงไปดูกัน อ่ามีกระโจมด้วยนะฮะไป มาดูพื้นที่กันซะหน่อยว่า โอ้ตรงนี้ร่มสบายเลย
ตรงนี้แหละ
นะ ตรงนี้เราจะกางกันตรงนี้ร่มๆเลย อืม อ่ะ
ของมาวางไว้ก่อน
อืม
มีลำธารด้วยเดี๋ยวเขาจะเล่นน้ำ
ไป โอเคครับวันนี้ได้การเล่นน้ำกันด้วย ใส่ชูชีพด้วย <laughs> อืม โอเคงั้นเรากางเต็นท์ยังไงดีหันหน้าไปทางไหนดี เราหันหันหน้าทางนี้เหรอ โอเค
ไปปะขนของลงรถกันนะคะ ไหนดูของเราหน่อยสิ โอ้ เดี๋ยวเราจะช่วยกันขนไปตรงนู้นนะคะที่กางเต็นท์ของเรา
เอาไฟชี้ก่อน
ไป
เฮ้ยเดี๋ยวเอา
นี่นะคะ โอ้ขาหลุด <laughs> เรากำลังทำการกางทาร์ปกันก่อน สูงมาก ทาร์ปใหญ่ ทาร์ปใหม่
นี่นะครับเพิ่งกางกันเสร็จแล้วเจนนี่ก็พร้อมที่จะลงเล่นน้ำแล้วนะครับตอนนี้ <laughs> bye bye หน่อยแล้ว
ตายอยู่แล้ว
bye bye นิดนึง โอเค เจนนี่พร้อมลงน้ำหรือยัง <laughs> เอามา นักซับ <laughs> อุปกรณ์ก็ไม่ค่อยครบเท่าไหร่นะดูสิ ดูหัวไม้ซะก่อน <laughs> ไม้ไม้ไม้พายอ่ะ <laughs> ดูเนี่ยน้องหมาข้างหลังเล่นโชว์หน่อยแล้วลงน้ำโชว์หน่อยคนเนี้ย ดูจะชอบว่ายน้ำมากเลยเนี่ยเจ้าคนเนี้ย <laughs> ไปแกล้งหมาไปแกล้งหมา <laughs> ตอนนี้นะเราก็กางเต็นท์กันเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็เจนนี่ก็กำลังจะเล่น ซัพ บอร์ดที่แบบกำลังจะจม กำลังจะจมแล้ว นะครับเนี่ย เต็นท์เราอยู่ด้านหลังโน่นตรงโน้นนะครับ ใหญ่เบิ่มเลย กางกันเกือบสองชั่วโมง นี่ครับเจนนี่ก็อาบน้ำก่อนใครเพื่อนเลยเพราะว่าไปเล่นน้ำมา <laughs> โอเค แล้วเดี๋ยวทำกับข้าวเนาะวันนี้มีเมนูอะไรบ้างนะ
ใช่ เหมือนเดิมคอหมูย่าง <laughs> แล้วก็กุ้งเผา
เหมือนเดิมคอหมูย่าง กุ้งเผาโอเคแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ นี่แบบนั่งชิลก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยอาบน้ำนะครับขอนั่งพักเหนื่อยหน่อย กางเต็นท์โคตรนาน <laughs>
นี่เตาใหม่นะคะ
เตาใหม่ของเจนนี่นะเขานะครับผม
ได้ลองสักทีเพิ่งเอฟมาจาก Shopee
Lucky Frame
Lucky Frame
<laughs> อันนี้เอ่อเมนูประจำของคู่เราก็คือ
คอหมูย่าง
คอหมูย่าง
เย้ เดี๋ยวดูฟังเสียงสิ
โอ้ อืมนิ่งดีนะ ไอ้เจ้าตัวนั้นนี่แบบว่าก็ยังดียังไปทำข้าวต้มข้าวต้มได้ <laughs> พอมีเตานี้นี่
เทิร์นโปรไปอีกขั้นหนึ่งตอนนี้เรามีสองเตา เตาปิ้งย่างแล้วก็เตาต้มนะคะ
เนาะมีสองเตาเรียบร้อยแล้วตอนนี้
เดี๋ยวมีเมนู่ด้วย
นี จุ้งเผา
กุ้งเผา
จุ้งเผาวันนี้เรามีเมนูจุ้งเผาโอ้โห เราไปซื้อที่ตลาดก่อนที่จะมาถึงเนาะ
ใช่
เป็นตลาดสด
ตลาด
อืม
เราสุ่มมา
มั่วๆขับไปเจอก็เลยซื้อเลยนี่น่ากินมาก <laughs> เสร็จแล้วจ้า คอหมูย่างแล้วก็กุ้ง สติ๊กเกอร์วันพีซไม่เกี่ยว <laughs> ถุย <laughs> แถวสดเลย นะ ไม่อยากใส่เลย เอ่อสวัสดีตอนเช้านะครับ ตอนนี้ก็เจ็ดโมงแล้ว ตื่นแล้วนะครับ เจนนี่ก็อยู่ข้างยังอยู่ข้างใน อยู่ในเต็นท์อยู่ เดี๋ยววันนี้ก็ เล่นน้ำ สักนิดนึงช่วงเช้า ทำอาหารทำอาหารเช้ากินสักหน่อย แล้วเดี๋ยวก็ เก็บของแล้วก็เดี๋ยวเดินทาง กันต่อนะครับ ไป แคมปิ้งกันต่ออีกหนึ่งอีกอ่าอีกจังหวัดหนึ่งนะครับ อีกสักหนึ่งถึงสองคืน โอเคนะครับ เดี๋ยวขอไปขอทานข้าวเช้าก่อน เรียบร้อยครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางกันไปต่อกันที่สวนเย็นเซนะครับ ต้องรอ อี พี หน้านะถึงได้ดู เพราะงั้นแล้วเนี่ยดู อี พี นี้ไปแล้วเป็นยังไงบ้าง สนุกไหมช่วยคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ครับให้เราด้วยเนาะสำหรับภูธาราแคมปิ้งของเราทริปนี้นะครับผม มีเวลากันอีกหลายวันนะช่วงนี้ก็ได้ขับรถเที่ยวกันหน่อย <laughs> โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่ทริปหน้า สำหรับ เจ บี
Couple Way.
เฮ้ บ๊ายบาย